แบ่งไหมหนูรักแบบนี้ไหม
ลูกไม่แบ่ง
ไม่รักหรอ รักไหม
อย่าแย่งผม
โอ้พอป้อนหน่อยมีหน่อย
โอ้โห strawberry ของเขา ฟินฟิน
แห้งมันหล่นลูก
มาดูกันว่าพร้อมจะกินหมดไหมหนึ่งลูก
กินหมดภายในกี่นาทีดีกว่า กินหมดไหมนี่
น่าจะหมด ให้กำลังใจครับ
หรอ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
โอเคโอเค อ๋ออยาก wash my hand wash my hand เขาเย็นมือ สตรอเบอรี่
เย
อ๋อเย็็
น
น
ยังไม่พอก็เย็น
เย็นครับอ่ะเย็นเย็นอ่ะอ่ะหนูหยิบอ่ะ
เย็นมือ
อ๋อยังเอาอยู
ยัง่เอาอยู่แต่มันเย็นมือครับอ่ะ อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อื
อ่าเนี่ย
ม ไม่เป็นไร
อันนี้อ่ะ
นะ
เป็นอะไรอ่ะ
มีความสุขมากใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อยจะร้องไห้แล้ว
ปลื้มปิ่ม
อร่อยจน
อร่อยมันน้ำตาไหล
เหรอปลื้มปิ่ม
โอ้น้ำตาไหลเลยครับ
อ่ะ
โอ้
โหมันใหญ่มากเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
อุ๊ย ใช่อะไรอ่ะ
พลังมือคือแบบ
โอ
อ่าโอเคไปพ้อ
โกรธ
เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
โอ้ บี้แตก สลายเป็นน้ำสตรอเบอรี่แทนแล้วลูก ไม่อมนิ้วครับไม่อมนิ้วอ่ะอีกชิ้นสุดท้าย last one last one
อืม
โอ้โ
โอ้
หมดว้าว
ห ว้าวว้า
ว้าว
วว้าวอ่ะอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง่
เก ง
ชิ้นหนึ่ง
เก่งคร
อั
บ
โหเกลี้ยง
ื
อ
ม
ครับ
ืม
หนึ่งลูกใหญ่ๆเลย
โอ้โหโอ้โหอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย
ไป let's
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะ
go.